สวัสดีค่ะ กล่าวกันว่าพระราชวังบักกิงแฮมกำลังตรวจสอบคอลเลกชันของพวกเขา เนื่องจากเพชรเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดการโต้เถียงระดับนานาชาติ พระราชวังบักกิงแฮมสามารถใช้มงกุฎอายุกว่า 200 ปี เพื่อสวมมงกุฎแก่ราชินีคามิลลา ที่พิธีราชาภิเษกของกษัตริย์ชาลส์ที่ 3 ในปีหน้า เพื่อหลีกเลี่ยงการโต้เถียงเรื่องเพชรโกอินู ความตึงเครียดระหว่างอินเดียและอังกฤษเกิดขึ้นอย่างลึกซึ้งในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากความพยายามที่จะตกลงในข้อตกลงการค้าหลังเบร็กซิต ด้วยเหตุนี้พระเจ้าชาลส์ที่ 3 จึงอาจตัดสินใจว่าพระมเหสีองค์ใหม่จะไม่สวมเพชรโกอินูที่มีชื่อเสียง แต่เป็นที่ถกเถียงกันในพิธีราชาภิเษกในปีหน้า เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งระหว่างประเทศ เจ้าหน้าที่ของพระราชวังอาจต้องเจาะลึกมงกุฎและอัญมณีจำนวนมาก เพื่อหาทางเลือกที่เหมาะสม มงกุฎที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก รวมถึงมงกุฎที่สมเด็จพระราชินีอดิเลดสวมในปีพุทธศักราช 2374 เนื่องจากการใช้มงกุฎของสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธ ควีนมาเธอร์ ล้วนแต่ไม่รวมถึงกรณีพิพาทกับอินเดีย ตามรายงานของรูเพิร์ตเบล ผู้สื่อข่าวราชวงศ์ของทอล์กทีวี กษัตริย์ชาลส์ที่ 3 มีแนวโน้มที่จะอ่อนไหวต่อแนวคิดที่ไม่ต้องการทำให้อินเดียไม่พอใจ นายเบลกล่าวในทอล์กทีวีว่า ความสัมพันธ์กับอินเดียมีความตึงเครียดเล็กน้อยในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่เราพยายามหาข้อตกลงหลังเบร็กซิตกับอินเดีย ดังนั้นไม่ใช่แค่ความอ่อนไหวของราชวงศ์เท่านั้นที่เดิมพันที่นี่มีความอ่อนไหวทางรัฐศาสตร์มากกว่า นายเบลกล่าวเสริมว่านั่นเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่เป็นปัญหาที่ถกเถียงกันเกี่ยวกับพิธีราชาภิเษก มงกุฎของควีนอดิเลดที่ใช้ในพิธีราชาภิเษกอย่างประหยัดของกษัตริย์วิลเลียมที่ 4 เป็นส่วนหนึ่งของ Royal Collection แต่ที่อยู่ในปัจจุบันยังคงเป็นปริศนาหลังจากที่ถูกถอดออกจากการจัดแสดงที่หอคอยแห่งลอนดอนในปีนี้อย่างระมัดระวัง ผู้เชี่ยวชาญได้บอกกับ The Telegraph ว่ามงกุฎของสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธหรือควีนมามยังคงสามารถใช้ได้ตามที่วางแผนไว้ในตอนแรก โดยเพชรที่เป็นข้อโต้แย้งถูกแทนที่ด้วยเพชรขนาดใกล้เคียงกัน